สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูข้อแตกต่างระหว่างวงแหวน LED i เจ็ด Matrix และวงแหวน LED ธรรมดากันครับ วงแหวน LED i เจ็ด Matrix จะมีหลายรูปทรงให้เลือกตามสไตล์ของคุณเอง วงแหวน LED ธรรมดาจะมีทรงกลมหลายขนาดตั้งแต่ แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้า และทรงสี่เหลี่ยม โดยลวดลาย i เจ็ด Matrix จะมีความคม ดีไซน์ใหม่ หรูหราทำให้หน้ารถดูมีมิติมากกว่าวงแหวน LED ธรรมดา ซึ่งจะมีไฟเลี้ยวในตัว แตกต่างจากวงแหวน LED ธรรมดา ซึ่งจะไม่มีไฟเลี้ยวในตัว และตัววงแหวน LED ธรรมดา จะมี driver วงแหวน ซึ่งหากเกิดเสียจะยุ่งยากในการตรวจเช็ค และการติดตั้งเนื่องจากสายยาวขึ้น แต่ถ้าเป็น i เจ็ด Matrix จะไม่มีตัว driver หมดปัญหาจุกจิกได้เลยครับ เหมาะสำหรับรถทุกรูปแบบ สวยทุกรูปทรงสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาหาเราได้เลย